สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง ยามคืนนี่พี่น้องประมาณสี่ทุ่มกว่า ผมเอามาให้อาหารลูกกบนะครับ ให้ยามคืนน้ำให้อาหารลูกออดน้ำคืนนะครับ ผมเลยพามาเบิ่ง ไดโนเสาร์ใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่บ่พี่น้องว่า อันนี้มันชุดที่สามเนี่ยเขาขึ้น นี่ ลูกออดชุดหกนะครับ เป็นลูกออดที่มันตาย ไอ้น้ำเน่าคนแล้วมาไว้ยามคืนได้ตีห้าประมาณห้าทุ่มตอนนั้นนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปไปเบิ่งนะพี่น้อง ที่ผมเคยบอกไปแต่ก่อนนะครับ มันก็ได้เหลืออยู่ เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องตัวนี้ขึ้นชุดที่สามแล้ว นั่นเป็นชุดที่สามชุดที่สอง ชุดที่สามเลยพี่น้องตัวใหญ่เด้พี่น้องตัวใหญ่แต่ผมเทียบด้วยนิ้วให้ผม ตรงเด้อ นิ้วมือผมเห็นป่ะ นี่ป่ะครับพูดนะ มึงเนี่ยพี่น้อง ไดโนเสาร์ยังมาตัวใหญ่ใช่มึงเนี่ย เห็นป่ะครับนะ เห็นป่ะครับผม เทียบด้วยนิ้วมือผมนะครับพูดนะ เอาไปขายตัวละบาทหาที่ตังไหนนี่เป็นลูกกบมา นี่ป่ะครับพี่น้อง เนี่ย อันนี้มันเกิดจากอาหารนะครับ อาหารที่สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์พี่น้องเขากินอาหารมาตลอดนะครับ และอายุเขาก็ได้หลายหลายมือ ส่วนรุ่นแรกก็ขายไปแล้วนะครับ อันนี้มันรุ่นที่สาม แทนที่รุ่นหลามันสิตัวน้อยไหมพี่น้องมันบ่แมนได้อยู่นี่ มันอยู่บ่อดินอยู่ในบ่อดินในน้ำนะครับมันอุดมสมบูรณ์ เขาเลยตัวใหญ่พี่น้องมึงนี่ พวกน่ะ ได้กลายเป็นไดโนเสาร์ใหญ่นะครับดูว่า ชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งนี่น้อยๆนี่พี่น้องมันหลายตัว ชุดที่สองก็เริ่มใหญ่ชุดที่สามใหญ่คักเห็นบ่พี่น้องใหญ่บ่ใหญ่เลยพุ่นนะ ชุดที่สาม มันมีหน่อยมันห่างนะพี่น้องก็กิน อย่างสมบูรณ์เลยนะครับอยู่อย่างสบายใจนะครับ เขาก็เลยตัวใหญ่พี่น้องมึงนี่ เทียบกับนิ้วมือผมเลย พุ่นนะพี่น้องว่าตัวใหญ่บ่พี่น้องว่า มึงนี่มีแต่ตัวใหญ่ พุ่นน่ะเป็นลูกกบเลย ขายตัวละบาทห้าสิบตังค์ได้สวยๆเลยพี่น้องบ่ได้ บ่ได้เลี้ยงอีกเลยครับสามารถตักขึ้นไปนี่ขายได้เลยเด้นี่ พุ่นน่ะพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ บ่ย่ำขึ้นบ่ง่ายนะครับ เขาบ่เต้นหนีไปไสย่ำย่ำขึ้นบ่คือย่ำเว้นย่ำเว้นนี่หนีนะครับ นี่ก็ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งย่ำขึ้นมัน ถ่ายง่ายตะกี้ถ่ายแต่ย่ำเว้น วันนี้ถ่ายยามคืนนี่โอ้ยถ่ายดีถ่ายง่ายนะครับ อันนี้เขาปอจอยนี่เห็นป่ะเขาติจอยตัวนี้ ถ้ามันอุดมสมบูรณ์ตอนเป็นไดโนเสาร์นี่อุดมอุดมสมบูรณ์เขาเป็นหวกมากบ่ล่ะ ตอนเป็นหวกเขากินอาหารดีเป็นไดโนเสาร์แล้วเขา เขาเลือกกินนะครับเขาบอกเขากินเขาเลยจอยตัวนี้มันเป็น มันเป็นลูกกบล่ะเลยจอย จอยได้สองสามมื้อก็กินเงี้ยได้ป่ะเนี่ย ช่วงนี้เขาที่บอกเขากินเงี้ยนะพี่น้องได้จอย จอยได้สองสามมื้อมื้อที่สี่มื้อที่ห้า กินเงี้ยตัวบักใหญ่เลยเดี๋ยวบัดนี้ใหญ่เงินตัวละสองบาทนะครับ ผมว่านะครับ นี่ผมว่านเงี้ยเขากินนะครับ ตัวใดเขาพอสมควรกินเขาก็กินนะครับ พี่น้อง แรงอยู่เขาเขาก็กินนะครับ เมื่อตัวใหญ่เลยเดี๋ยวนี้โอดโอดเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นตัวนั้นเห็นมัน ตัวใหญ่เลยนะครับว่านเขากินนะครับ อาหารเขากินได้ได้อย่างอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง คนในน้ำก็มีเด้พุ่นนะในน้ำพี่น้องเห็นว่า ตะกี้ผมว่าแต่ว่าเขาใหญ่ซื่อใหญ่ว่าใหญ่บ่ถือทหารเด้ตะกี้ ว่าใหญ่ถือทหารเด้ทุกมื้อพี่น้อง ใหญ่แล้วก็ อุดมสมบูรณ์แล้วถึงอย่างตัวนั้นจังน้อยก็ผมมาเป็นไดโนเสาร์ตัวนั้น นะครับตะกี้วันเขาสิบอกขา ใหญ่ซื่อบ่มีขามันนะ บ่มีขาเลยครับพี่น้องขาหน้าบ่มีเด้แต่ว่าจักน้อยก็มีคือเก่านะครับเขาออกคือเก่า ออกข้าวเดียวนะครับ มันเป็นหยังบ่ เพราะว่าผม สังเกตเบิ่ง ยามหมดลูกออดบ่ล่ะ ลูกออดหมดนี่ แทบที่บ่มีตัวใดที่ พิการเลยแทบที่ มันสิมีขาเกือบหมดตัวโตนะครับ พี่น้อง นี่มันตั้งแต่นั้นบ่มีขาจังตัวนั้นนี่ บ่มีขาหน้านะครับแต่ว่าออกมีคือเก่าบัดยามนั้น พอผมสังเกตบ่อที่แล้วผม ผมแต่ มันเหลือน้อยๆผมได้ตักขึ้นมาตากบ่อบ่ล่ะ มาดูว่าผมเหลือผมว่ามันมันสิบ่มีขาก็มีขาสุดว่ามันสุดตัวนะพี่น้อง นี่จังตัวนี้ก็มีขาแล้วนี่จ้ะ นี่ จังตัวนี้บ่มีขาจังน้อยก็มีขาเก่าพี่น้อง ตัวนี้คือกันครับนั่นเห็นบ่มีขาละ เขาดัดเขาเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วเลยนะครับ ที่แรกวันที่บ่มีขาวันที่เป็นลูกออดใหญ่ธรรมดานะครับ แต่ก็มีแต่ว่าบางตัวใหญ่เลย บ่มีขาก็มีนะครับ แต่ว่าอย่างบ่หลายมีนิดเดียวนะครับ เปอร์เซ็นต์หน่อยๆนึงครับ เอา ลูกออดลูกไดโนเสาร์ใหญ่ก็เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้อง พุ่นนะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เลยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ